สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ น้องๆเพื่อนๆนะคะ ที่รักทุกคนนะคะ ก็มาพบกับสวนไพรไร้สารอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็อาจจะห่างหายไปสักพักหนึ่งนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ เนื่องจากภารกิจต่างๆด้วยนะคะ วันนี้ไพรจะพามาชมเรดฮาวายนะคะ มาอัปเดตกล้วยเรดฮาวายอายุหลังจากลงดินนะคะ อายุที่หนึ่งเดือนกว่าๆนะคะ ยังไม่ถึงสองเดือนนะคะ ลักษณะของเรดฮาวายนะคะ เรามาดูลักษณะลายของใบนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้ปื้นเป็นสีแดงนะคะ ออกม่วงๆนะคะ และลักษณะใบของเขานะคะ ก็จะเป็นลักษณะปรกคล้ายกับพวกกล้วยน้ำว้านะคะ แล้วก็กล้วยหอมนะคะ ใบของเขาจะไม่ชี้ ไม่เป็นใบไม้พายเหมือนกับ เอ่อ เสือพรานนะคะ แล้วก็ดูทรงต่างๆนะคะ ก็จะดูลักษณะของเขาจะดูง่ายนะคะ เมื่ออายุหนึ่งเดือนนะคะ คอใบของเขานะคะ ดูคอนะคะ ตรงก้านนะคะ ตรงปีกนะคะ ก็จะให้เห็นชัดเจนมากๆนะคะ เมื่ออายุหนึ่งเดือนกว่านะคะ อันนี้นะคะ ยังไม่ถึงสองเดือนนะคะ หนึ่งเดือนน่าจะประมาณสิบ สิบกว่าวัน สิบเอ็ดวันประมาณนี้ค่ะ หลังจากที่เราลงดินแล้วนะคะ ดูที่ลำต้นนะคะ ต้นนี้นะคะ เขาให้หน่อมาแล้วนะคะ สองหน่อนะคะ ซึ่งเราแยกออกไปแล้วนะคะ อันนี้รอยแตกตรงนี้นะคะ ก็จะทำให้เกิดหน่ออีกหน่อนึงนะคะ เดี๋ยวเรารอเรามารอดูนะคะว่าเขาจะแตกออกมาหรือเปล่านะคะใบแรกๆนะคะ ก็จะสีประมาณนี้นะคะ ใบหนานะคะ มีลักษณะทรงพุ่มนะคะ ใบปรกออกมาอย่างนี้นะคะ อันนี้ใบล่าสุด ดูลักษณะสีนะคะ จะอมม่วงแบบนี้นะคะ ใต้ ใบก็จะมีลักษณะแบบนี้ ลายถ้าเราดูใต้ใบนะคะ ก็จะเห็นลายสีปื้นสีม่วงนะคะ ก็จะชัดเจนนะคะ ลายของเขาค่อนข้างที่จะเยอะกว่ากล้วยเสือพรานนะคะ และตรงร่องใบ ร่องก้านนะคะ ตรงนี้นะคะ จะมีความกว้างกว่า และอีกอย่างหนึ่งนะคะที่ ไพรมีเคล็ดลับนะคะ มาให้ดูว่าเราจะรู้ได้อย่างไรนะคะ ว่าใบของเขานี้ เป็นเรดฮาวายแน่นอนนะคะ ดูลักษณะตรงริ้วนะคะ ริ้วใบนะคะ ริ้วข้างแบบนี้นะคะ เขาจะขอบก็จะไม่นูนมากนะคะ ใบเขาจะเรียบไปเลยนะคะ แล้วก็ร่องก้านที่ใหญ่ มีสี ออก อมม่วงนะคะ แดงอมม่วง สีของใบนะคะ จะออกเขียวชัดเจนมากเลยนะคะ ปื้นตัวนี้นะคะ ถ้าเป็นเอ่อเสือพรานนะคะ เขาจะเป็นปื้นที่เล็กมากนะคะ ส่วนเรดฮาวายจะมีปื้น สีแดงแบบนี้ใหญ่มากนะคะ แล้วก็จะอมม่วงนะคะ ส่วนคอจะเป็นแบบนี้นะคะ มีปีก แล้วก็ช่วงคอที่สั้น อย่างนี้นะคะ ลักษณะโดยรวมส่วนใหญ่ก็จะเหมือนประมาณกล้วยหอมแกรนแนนนะคะ เพราะว่าอันนี้เป็นลูกผสมนะคะ ระหว่างแกรนแนนแล้วก็กล้วยเสือพรานหรือว่ากล้วยเลือดนะ กล้วยเลือดนะคะ ถ้ากล้วยเสือพรานนะคะ หรือว่ากล้วยเลือด ตรงข้างใบแบบนี้นะคะ เขาจะคมมากเลยนะคะ ขอบตรงนี้ แต่ถ้าเป็นเรดนะคะ เขาจะเรียบนะคะ เรียบแบบนี้นะคะ สีแดง แดงอมม่วงที่ชัดมาก ใบก็จะไม่ชี้ชูขึ้นปลายนะคะ ใบก็จะแยกออกข้างแบบนี้นะคะ เป็นวงกลมเลยนะคะ ดูรูปทรงของเขาค่ะ อันนี้คือเรดฮาวายนะคะ ลักษณะใบจะไม่เป็นไม้พายแล้วนะคะ ก็จะเป็นใบที่ใหญ่มากนะคะ แล้วก็ความกว้างจะมากกว่ากล้วยเสือพรานนะคะ สีตรงนี้นะคะ สีตรงใต้ก้านใบก็แดงชัดนะคะ และความหนาของใบนะคะ ความหนาจะหนามากเลยนะคะ เนี่ยค่ะ แต่กล้วยเสือพรานก็หนาเหมือนกัน แต่ว่าตรงปลายใบแล้วก็ส่วนใบนะคะ จะลักษณะคล้ายไม้พายนะคะ จะแหลมขึ้นคล้ายกล้วยป่าทั่วไปนะคะ แต่อันนี้เขาจะไม่เหมือนกล้วยป่านะคะ เขาจะเป็นคล้ายกับกล้วยหอมเลยนะคะดูรูปทรงนะคะ ลักษณะทางกายภาพภายนอกนะคะ จะแตกต่างกับกล้วยเสือพรานชัดเจนมากๆนะคะ เมื่อมีอายุหนึ่งเดือน แต่ที่ยากนะคะ ตอนที่เขาอายุเล็กๆ คือหน่อของเขาอ่ะจะยาก แต่ลักษณะของเรดฮาวายนะคะ เอ่อ รัศมีของใบก็จะกางออกนะคะ จะไม่ตั้งตรงเหมือนลักษณะของกล้วยเสือพรานนะคะอันนี้เป็นข้อแตกต่างที่ดูง่ายๆนะคะ ไม่ว่าเขาจะเล็กหรือว่าจะโตขนาดนี้นะคะ ลักษณะทรงก็แตกต่างกัน ลักษณะใบก็ต่างกันนะคะ สีก็เหมือนกัน หรือแม้กระทั่งปื้นของสีนะคะ ตามใบก็แตกต่างกันเหมือนกันนะคะ เราควรที่จะดูดีๆนะคะ เพราะว่า กล้วยที่มีลายแบบนี้นะคะ ราคาก็ไม่เหมือนกันนะคะ ถ้าเป็นกล้วยเรดฮาวายนะคะ ราคาค่อนข้างที่จะแพงกว่าลาย ลายทหารหรือว่ากล้วยเสือพรานด้วยนะคะ ก็จะมีความแตกต่างกันมากเลยนะคะ พวกกล้วยป่า กล้วยลายทหารนะคะ ก็จะมีราคาที่ถูกลงนะคะบางท่านก็อาจจะซื้อมาผิดนะคะ ก็ทำให้ สูญเสียเงินไปนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องศึกษาและดูให้ดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลายหรือลักษณะทรงพุ่มลักษณะต่างๆนะคะ อาจจะมีปลีกย่อยนิดนึงนะคะ หรือว่าอาจจะซับซ้อนลึกลงไปอีกนะคะ เพราะว่าถ้าผิดมานะคะ ก็เสียดายเงินนะคะ เนี่ยค่ะ ลักษณะของใบตรงนี้นะคะ ที่เป็นร่องอย่างนี้นะคะ ก็คือจะเนียนละเอียดชัดเจนมาก แต่ถ้าเป็นเสือพรานก็จะเป็นร่องเป็นสันที่นูนขึ้นมาให้เห็นแบบสันค่อนข้างที่จะสูงนูนกว่านี้นะคะและกล้วยเรดฮาวายนะคะ เขาก็จะให้ลูกนะคะ สามารถที่จะรับประทานได้นะคะ เหมือนกล้วยหอมทั่วไปนะคะ ซึ่งลักษณะของหวีของกล้วยนะคะ ก็จะคล้ายพวกเล็บมือนางพวกนี้นะคะ และสามารถที่จะรับประทานได้ และก็ไม่มีเมล็ดข้างในนะคะถ้าใครมีรายละเอียดปลีกย่อยกว่านี้นะคะ ที่สามารถที่จะคัดเลือกลักษณะพันธุ์ของเรดฮาวายได้นะคะ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์เข้ามาได้นะคะ อาจจะมองเห็นต่างหรือว่ามีอะไรที่พอจะแนะนำกันได้นะคะ ก็ลองคอมเมนต์เข้ามานะคะสำหรับท่านที่เก่งแล้วนะคะ ก็ต้องขออภัยนะคะ หากว่าผิดพลาดยังไงนะคะ แต่สำหรับท่านที่ยังไม่รู้นะคะ ก็ขอให้คลิปนี้เป็นประโยชน์ต่อน้องๆนะคะ แล้วก็เพื่อนๆ พี่ๆนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ เพื่อที่จะเลือกกล้วย หรือเลือกในการซื้อกล้วยเรดฮาวายได้ถูกต้องนะคะ ถ้ามีปัญหาอะไรสงสัยนะคะหรือมีข้อข้องใจอย่างอื่นที่อยากจะถามนะคะ ก็เม้นถามมาได้นะคะ ก็ยินดีจะตอบทุกๆคอมเมนต์นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณมากนะคะ ที่ติดตามรับชมมาจนท้ายคลิปนะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวพอเขาโตขึ้นนะคะ ไพรจะนำมาอัปเดตให้ชมนะคะ ว่าลักษณะของเขานั้นเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ค่อยๆอัปเดตกันไปนะคะ จะได้เรียนรู้และศึกษาไปพร้อมกันนะคะ ขอบคุณมากนะคะ สำหรับคลิปนี้ค่ะ เจอกันในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ